ร้านชุดแต่งงานที่ดีที่สุดในจังหวัดนครราชสีมา คุณจะ เริ่มต้นชีวิตคู่ใหม่ เราก็อยากเป็นคนคนนั้นที่ให้คำแนะนำแล้วก็ นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุด สวัสดีค่ะ กบนะคะ CEO แห่ง Keeratika Weddingstudio ร้านชุดแต่งงานที่ดีที่สุดในจังหวัดนครราชสีมา กบอยากจะพาทุกคนเนี่ยไปพบกับคนคนหนึ่งก่อน ที่คอยดูแลเวลาที่ลูกค้าทุกท่านเนี่ยมาใช้บริการที่ร้านของเราไปพบกับเขากันเลยค่ะ ไปค่ะ
สวัสดีค่ะโบนะคะโบก็จะดูแลลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการที่ร้านค่ะก็จะมีการให้คำแนะนำให้คำปรึกษารับรองว่าลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการที่ร้านนะคะก็จะได้รับความพึงพอใจกลับไปแน่นอนค่ะ
ก็เหตุผลที่ทำให้กบ renovate ร้านนะคะ กบรู้สึกว่าถ้าลูกค้าเลือกที่จะมาหาเราแล้วเนี่ยทุกอย่างของคุณคือ VIP ความพรีเมียมที่จะได้รับ service และบริการทุกอย่างสำหรับวันที่สำคัญที่สุดในการเริ่มต้นชีวิตคู่ของคุณค่ะ ก็คือจริงๆที่เราทำขึ้นมาเนี่ยเราอยากให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนคุณมาหาเพื่อนคนนึงคุณอยากที่จะแบบได้รับคำแนะนำแล้วก็ คำปรึกษาในวันที่คุณจะ เริ่มต้นชีวิตคู่ใหม่ เราก็อยากเป็นคนคนนั้นที่ให้คำแนะนำแล้วก็ นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าทุกคู่อย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกแบบ สบายใจแล้วก็อุ่นใจที่มาหาเราอะไรเงี้ยค่ะ หลักๆเลยเนี่ยที่ลูกค้าเข้ามาหาเรานะคะ ส่วนใหญ่เลยเนี่ยก็จะเป็นชุดไทยเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ ที่เราเนี่ยทำกันเองแล้วก็ตัดเย็บเองแล้วก็ใส่ความพิถีพิถันลงไปในแต่ละชุดเลย แน่นอนว่าถ้าลูกค้าเข้ามาเนี่ยลูกค้าจะได้รับความพึงพอใจอย่างสูงสุด และต่อมาเนี่ยก็จะเป็นชุดสากลและชุดวิวาห์ของคุณผู้หญิงแล้วก็คุณผู้ชาย ตรงนี้เราก็จะมีบริการในการตัดเย็บให้เหมือนกัน ซึ่งคุณลูกค้าเนี่ยสามารถ จะ บอกความต้องการของคุณลูกค้าได้ว่าลูกค้าอยากได้แบบไหนชอบสไตล์ไหนมี inspiration หรือแรงบันดาลใจมาจากอะไรนะคะและถ้าใครไม่ได้ที่จะแต่งงานแต่ชื่นชอบในชุดของเรา เราเองก็มีบริการในการให้เช่าชุดออกงานพร้อมกับ accessory แล้วก็เครื่องประดับแล้วก็รองเท้าด้วยเช่นกันค่ะ ช่างหน้าช่างผมนะคะ เรามีทั้งวันจริงแล้วก็วันพรีเวดดิ้งนะคะ และช่างภาพวันจริงแล้วก็วันพรีเวดดิ้งด้วย ในส่วนของวันพรีเวดดิ้งเนี่ยถ้าลูกค้าอยากจะถ่ายในสตูดิโอชั้น 2 ของเรา เราสามารถเนรมิตเป็นสตูดิโอให้ลูกค้าได้ตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยค่ะ และด้านนอกนะคะ outdoor เราก็สามารถพาลูกค้าเนี่ยไปถ่ายนอกสถานที่ได้เช่นกันค่ะ และสำหรับใครนะคะที่ไม่ได้แต่งงานแต่อยากจะใช้บริการหรือชื่นชอบนะคะในชุดก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดไปงานหรือว่าชุดสูทเนี่ยทางร้านเราก็มีให้บริการเช่นกันค่ะ สำหรับ location ของทางร้านเรานะคะ ตั้งอยู่ที่โครงการ The Empire Town Home โซน 3 แยกปัก จังหวัดนครราชสีมาค่ะ หากลูกค้าจะเข้ามาที่ร้านของเรานะคะ สามารถแจ้งกับทาง Security ของทางโครงการได้เลยค่ะ อยาก Luxury ต้อง Keeratika